Triple kill.
Head there. I need guns.
First blood.
สวัสดีครับผมก็มีพาแนลมาแจกครับผม ห่างหายไปนานนะครับผมเนื่องจากว่าผมไม่สบายนะครับ ให้เปิด เป็น F2 ครับผมคือให้พาแนลหายไปจากจอนั่นเอง อันนี้คือดูดหัว2ตัว เป็นค่ายเก่าผมมีหลายค่ายนะครับผมตอนนี้ผมแจกหลายค่ายละ ผมเทสผ่านมาหลายแต่ว่าไม่มีเวลานะครับผมเพราะว่าต้อง พักผ่อน ร้อนมีเสียงครับผมแบบนี้ นี่ครับผมได้ละ คลิปนี้ดูให้จบนะครับผมรหัสผมจะไม่ได้พิมพ์ใส่นะ ผมจะให้เรียวๆเลย นี่ผมดูดหัวดีมาก ยังไม่ถนัดปุ่มนะครับ นี่ สายด้านแรงผมไม่ใช่จะมาแจกแค่ พาแนลอย่างเดียวผมแจกบายพาสด้วยนะครับผม นี่บายพาสคืออะไรคือ ทำให้คอมมันเป็นมือถือให้ BlueStacks เป็นมือถือเลย แล้วเล่นให้เจอมือถือครับผมกดห้องให้เจอมือถือ มันจะหาห้องเร็วนะครับโอเคนะ อันนี้ผมลงแล้ว จะสอนวิธีลงเลยท้ายคลิป นี่ครับผม นี่เนียน ดันแรงเล่นสร้างห้องก็ได้ครับผม สร้างห้องคือตัวนี้เปิดไปด้วยนะครับ ต่อมาคือมองครับผมมอง สำหรับคนเปิดมองใหม่ๆนะครับ ให้กด ตัวนี้ Windows ที่มีหน้านี้ขึ้นมา คลิกแล้วก็กดตัว R พิมพ์ตามนี้ครับผม TEMP ก็กดโอเค ปกติมันจะขึ้นมาให้เด้งให้กดตัวสีฟ้าแล้ว เข้าใจ หลังจากนั้นเรามาติ๊กตัวนี้ ให้ทัก กดคลิกขวาแล้วก็ทัก Manager ขึ้นมา รอนะครับ นี่มันจะมีตัวเลขเยอะๆ โอเคครับได้ละ กากบาททิ้งไปเลย แล้วก็ นี่ครับผมมองติดละแค่นี้ อันนี้บอกเลือดแล้วก็บอกชื่อแล้วก็บอกนี่ ยิ่งเปิดตัวมองเรายิ่งดูดหัวดี โอเคครับผมฟังก์ชันต่อมาคือสไนล็อก ติ๊กตรงนี้ น่าจะเปิดหมดเลยนะครับ ที่จริงต้องเปิดทีละอันนะแต่ว่าผมรีบนะครับคลิปนี้ มันจะยาวเกินไปเพราะผมยังไม่ตัด สไน ไม่สบายแล้วที่หายไปไม่ใช่ไม่แจกเหมือนเดิม ลงคลิปอีกน่าจะนานนะครับทีเนี้ย อีกอย่างผมแจกตัวนี้มันเป็น4 วันเลยนะครับ นี่ผมโหลดพาแนลได้ตรงนี้นี่ติดละ พาแนลครับผม นี่นะ อันนี้ของมือถืออยู่ท้ายสุดเลย ล่างสุด โอเคครับ นี่ผมติดแล้วนะ ค่ายนี้ผมรู้สึกว่าสไนอัปเดตมาครั้งนี้ผมแนะนำเลยครับ นี่ผม วิธีลงนะครับ สำหรับคนที่จะเล่นแค่ค่ายเดียวคือค่ายนี้ แต่ว่าผมไม่ได้แจกตลอดไง ให้ทุกคน ตั้งค่าตรงนี้ รูปสมุดนะครับ ปกติจะเป็น P64 แต่ว่าอันนี้เป็น P64 ที่ผมตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ มันก็เลยเล่นกับพาแนลได้ เราต้องมาโหลด N32 ครับ คลิก ติ๊กตรงนี้ครับผมเลือก แล้วแต่ความทุกคนไหวอะ แล้วก็กดดาวน์โหลดตัวนี้ต้องเป็น performance ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด ทุกคนเข้าใจนะ หลังจากกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมให้ทุกคนมาลบ64ลบทิ้งเลยหรือว่าจะเล่นตัว N32 เลยก็ได้ครับผมแต่ว่าบางคน frame rate มันล็อกนะ มา P64 ครับ แล้วก็เลือกเป็น performance ให้ทุกคนเลือกเล่น performance นะครับ จออะไรก็ได้นะ นี่ครับ แล้วจุดสำคัญคือตรงนี้ครับ ดูดีๆนะ เลือกกำหนดเองครับล่างสุด ให้เอาออกครับ 64 บิต x6864 ARM 64 ให้เอาแค่ 32 แล้วก็กดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลด รอให้เสร็จแล้วก็เข้ามาตั้งค่าตามนี้ สำหรับคนเล่นอยากเล่น 64 นะครับ นี่ครับ ตรงนี้แล้วก็จุดสำคัญคือเปิดครับตัวนี้ให้เปิดนะ อันนี้เป็น Samsung หรือว่าอะไรก็ได้ แต่ยกเว้น LG บายพาสนะครับนี่ผมลงเสร็จแล้วนะ นี่ บายพาสลงยังไง <coughs> นะครับ บายพาสลงง่ายๆครับ ทุกคนเข้ามาบู ก็เข้าเกมให้ทุกคนรันตัวนี้ แล้วก็รอครับผม รอมันจะเข้าเกมไปดูเมาส์นะ รูปเครื่องบินครับ เปิดนี่ หลังจากมาอย่างนี้ก็กดมาอย่างนี้ครับ กดบนสุดครับ รอให้มีเสียงอะเสียงมันแจ้งเตือนอะตืดอะก็ได้ละ ก่อนไปรัน panel นะครับผมให้ทุกคนไปปิดแอนตี้ไวรัสตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ ปิดให้หมดครับ อย่าลืมปิด แล้วอยากทุกคนเล่นเสร็จนะครับผม ให้ไปลบทิ้งนะครับผม panel ไปลบทิ้งแล้วก็เปิดใหม่ แล้วก็ตรงนี้ต้องเปิดตลอดนะว่ามันจะรักษาความปลอดภัยของคอมเรา เฮ้ยครับผม